สวัสดีครับวันนี้เรากลับมาพบกับขอเล่าต่อนะครับขอเล่าต่อในวันนี้จะมาพูดกันในหัวข้อเรื่องความคิดสร้างสรรค์มันมาแล้วมันก็ไปนะครับ ในหนังสือเล่มหนึ่งนะครับชื่อว่า The Big Magic เนี่ยครับ เขาบอกว่าความคิดสร้างสรรค์เนี่ยมันวิ่งมาหาเรานะครับเพราะว่ามันเชื่อว่าเราเนี่ยเหมาะกับมันคืออย่างนี้ครับ เวลาเราเกิดไอเดียอะไรใหม่ๆปิ๊งขึ้นมานะครับบางทีนะครับเราเนี่ยจะตื่นเต้นมากจนนอนไม่หลับเลยนะครับคิดถึงแต่เรื่องนี้นะครับว่ามันเฮ้ยมัน work แน่ๆมันต้องยอดเยี่ยมไปเลยทำให้เรานะครับต้องรีบหาข้อมูลเลย อะไรประมาณนี้แหละครับสิ่งนี้แหละครับเราเรียกว่าชั่วขณะมหัศจรรย์นะครับมันคืออะไรมันก็คือความคิดสร้างสรรค์เนี่ยแหละครับ มันมักจะมาไวไปไว ต้องหาอะไรไปดักจับมันนะครับอย่างของผมเนี่ยผมก็มักจะใช้โน้ตในโทรศัพท์นะครับเมื่อเราปิ๊งไอเดียอะไรขึ้นมานะครับ เราก็จดมันทันทีนะครับอย่างที่บอกครับมันมักจะมาไวไปไว สังเกตไหมครับพอไอเดียเจ๋งๆเข้ามาเนี่ยเรามักจะตื่นเต้น แต่สักแป๊บนึงเราทิ้งมันไว้สักแป๊บนึงเราไม่ไปสนใจมัน และแล้วไอ้ความตื่นเต้นนั้นนะมันก็ค่อยๆหายไปและสุดท้ายเราก็ล้มเลิกในที่สุดนะครับเราลองคิดดูนะครับว่า ไอเดียเนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตที่มาเคาะประตูหน้าบ้านเราแล้วบอกเราว่าเรามาทำอะไรที่ใหม่ๆกัน เราจะเปิดหรือเราจะปิดรับซึ่งแน่นอนครับมันจะรอเราอยู่สักพักหนึ่งครับ แล้วมันก็จะคิดว่า ถ้าไม่เปิดนี่แสดงว่าไม่มีคนอยู่ใช่ไหมคงไม่อยากได้แหละไปหาคนอื่นดีกว่าอะไรอย่างนี้ครับแต่สำหรับผมเนี่ยเวลาถ้าไอเดียมันเกิดขึ้นมานะครับไอเดียเหล่านี้เนี่ยผมมักจะเกิดขึ้นมาตอนที่ผมเนี่ยมีสมาธิมากๆตัวอย่างเช่นตอนทำสมาธิหรือตอนขับรถเนี่ยครับตอนขับรถนี่มีสมาธิมากเลยนะครับถ้าเป็นตอนขับรถนะครับบางครั้งเนี่ย ผมถึงขั้นต้องจดทันทีเลยนะครับโดยอาจจะใช้วิธีการ พูดใส่โทรศัพท์ หรือว่าพูดให้คนข้างๆฟังอะครับซึ่งเราเองอาจจะจำไม่ได้แต่คนข้างๆอาจจะจำได้ ทีนี้เนี่ยไอเดียเหล่านี้แหละครับอย่างที่บอกครับมันเจ๋งมันน่าตื่นเต้นนะตอนนั้นเลยใช่ไหมครับแต่ทีนี้ถ้าเรากลับไปอ่านนะครับสิ่งที่เราจดไว้อะครับความรู้สึกนั้นเราอาจจะยังคงอยู่นะครับ มันเหมือนว่ามันเรียกความรู้สึกเหล่านั้นกลับมาได้อะครับแต่จริงๆแล้วนะครับในขณะที่เราเนี่ยมีสมาธิไอความคิดประสบการณ์หรือสิ่งที่เราเรียนรู้ แม้กระทั่งสิ่งที่เราพบเจอต่างๆนานาครับมันมักจะมาเชื่อมโยงกันตอนระหว่างเรามีสมาธิครับทำให้มันเกิดภาพที่มันถูกรวมกันแล้วมันสร้างสรรค์ขึ้นมาใหม่นะครับสรุปเลยนะครับเมื่อใดที่เรามีไอเดียหรือความคิดสร้างสรรค์ขึ้นมานะครับลองจดบันทึกไว้เพื่อพิจารณามันดูให้ดีๆก่อนที่มันเนี่ยจะจากเราไปนะครับเพราะว่าไอเดียที่มันผุดขึ้นมาหรือไอเดียที่มันมาให้เรานะครับถ้าเราไม่สนใจเนี่ยสุดท้ายแล้วนะครับมันก็จะไปอยู่กับคนอื่นอยู่ดีครับ ที่เรามักจะพูดกันอยู่เสมอว่าเฮ้ยนี่มันไอเดียเรานี่หว่า ผลิตภัณฑ์ใหม่เนี่ยอันเนี้ยโห ฉันเป็นคนคิดเลยแต่จริงๆแล้วนะครับ มันแวะมาหาเราแล้วแต่เรานะครับ เลือกที่จะไม่ทำมันนั่นเองครับ ครับวันนี้ขอเล่าต่อก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ